โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ test นะครับ ก็จะมาให้ดูการปรับใหม่ก่อนที่ patch มันจะมานะ คือผมจะได้ไม่ต้องอธิบายซ้ำนะครับ ผมก็จะอธิบายไปเลยเนี่ยมันก็มาแล้วจะได้เตรียมใจไว้ด้วยนะครับ ก็คือที่มีการปรับนะครับ มีอยู่ประมาณ 4 อย่างหลักๆนะของอาวุธนะครับ ผมจะบอกแค่อาวุธนะ อย่างอื่นเดี๋ยวเราไปอ่าน patch กันอีกทีนะ อาวุธเนี่ยที่มีการปรับเนี่ยคือมี Curse มีไฟนะครับผม อีก 2 อันเนี่ยคือ Nature กับ Holy แต่ว่าผมจะแบ่งเป็น 2 คลิปแล้วกันเดี๋ยวมันยาวเกินไปนะครับ อย่างแรกที่ปรับเนี่ยคือรูปร่างหน้าตาครับไอคอนนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยอันนี้คือ Cursed Staff นะ Cursed Staff มือเดียวธรรมดาเนี่ยแหละ มันได้ทำการเปลี่ยนหน้าตานะครับกลายเป็นแบบหัวคว่ำลงอย่างนี้ แล้วก็ detail เปลี่ยน อันนี้คือ Great Curse ด้ามมันไม่ยาวเท่ากับแบบเก่าแล้วหมายถึงในรูปนะ แต่ถือจริงๆยาวหรือเปล่าถือจริงๆยังยาวเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ถือจริงๆยังยาวเหมือนเดิมแต่หน้าตาไม่ได้ยาวเท่าอันเก่าแล้วก็เป็นหัวหันไปแบบทางปกติ ส่วนนี้คือ Demonic ครับ อันนี้เปลี่ยนหน้าตาไปเลยนะ แต่ก่อนหน้าตาไม่ได้เป็นแบบนี้เลย เป็นแต่ก่อนเป็นหน้าตาเป็นหนุนมือปีศาจนะครับ ต่อไปเป็น Light Curse ครับ อันนี้ก็ปรับกลายเป็นหัวกะโหลกแบบนี้นะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นหัวกะโหลกแบบอันเดียวนะครับผมตั้งอยู่ อันนี้คือ Cursed Skull นะครับ ก็ปรับแต่ก่อนเป็นเหมือนหัวกะโหลกมนุษย์นะครับ ตอนนี้เป็นหัวกะโหลกปีศาจเหมือนตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้นะครับผมปรับเหมือนกันเนาะ ต่อไปเป็น Demonic นะครับ อันนี้ปรับให้สวยขึ้นเฉยๆครับ ยังเป็นแบบมีนกยังมีปีกนกเหมือนเดิมนะ แต่ดูสวยขึ้นครับ Shadow Caller เนี่ยเป็นอันเดียวที่รู้สึกเหมือนไม่เปลี่ยนเลยนะครับ รูปร่างเหมือนเดิมเป๊ะเลยแค่ปรับแบบรูปภาพตรงเนี้ยให้มันดูแบบสวยขึ้นใส่เงาใส่ detail อะไรให้ดีขึ้นนะครับผม โอเค มาทีนี้เนี่ยนอกจากรูปร่างที่เปลี่ยนเนี่ยก็มี skill ที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยเช่นกันนะ อย่างแรกเป็นไอคอน skill ครับ skill หนึ่งแต่ก่อนเนี่ยไอคอน skill มันจะไม่ใช่แบบนี้นะ แต่ว่าอันนี้ก็ปรับแค่ไอคอนแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพิ่งสังเกตที่เปลี่ยนก็คือ skill Dawn นะครับเปลี่ยนไอคอนเหมือนกันแต่ก่อนมันจะเป็นไอคอนแบบเป็นมีขวานสับอยู่แล้วก็มีคนแบบกระโดดหลบขวานแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นท่ากลิ้งละเหมือนคนกลิ้งนะครับแต่เอฟเฟกต์ยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าที่เปลี่ยนเนี่ยคือสังเกตอันนี้ผมสังเกตเองนะมันง้างช้าลงครับปกติกดปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดจึ๊กนึงก็จริงแต่ว่ามันจะปล่อยเลยตอนเนี้ยมันหยุดจึ๊กนึงแล้วแบบ มันต้องรอแป๊บนึงอะขวา นึกออกไหมความมันจะปากระโหลกออกไปอะแต่ก่อนแบบคือหยุดจึ๊กหนึ่งปุ๊บมันก็ปล่อยกระโหลกเลยแต่ตอนนี้ดูดีๆนะครับผมเดินอยู่เนี่ยมันหยุดจึ๊กหนึ่งแล้วสักพักอีกประมาณ 0.5 วิเนี่ยมันค่อยปากระโหลกเนี่ยหยุดปุ๊บกระโหลกค่อยออก หยุดปุ๊บกระโหลกค่อยออกอันนี้คือที่เปลี่ยนนะครับสำหรับ Curse เนาะโอเคมาประมาณนี้เอฟเฟกต์สวยขึ้นนะครับแล้วก็ไอคอน skill สวยขึ้นแต่ว่า Curse ปล่อยออกมาช้าลงก็อันนี้ถือเป็นการโดน nerf เนาะ ต่อไปเป็นArmor Piercer นะครับหรือว่า skill เจาะเกราะนะครับเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับผมแต่ว่า เปลี่ยนไอคอนด้วยเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยลองฉีดดู เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เท่ขึ้นผมรู้สึกว่าแสงมันเท่ขึ้นนะมันไม่เป็นม่วงๆโง่ๆเหมือนแต่ก่อนแล้วแล้วก็หน้าตาไอคอนดูสวยขึ้นแต่ว่าเอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะครับคือทำ damage แล้วเจาะเกราะต่อไปเป็น skill Gut นะครับ Gut ก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะที่เปลี่ยนคือตำแหน่งของเลเวลด้วยแต่ก่อนเนี่ยมันได้ประมาณ skill ที่ 4 ตอนนี้มันย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เอา Root นี้เป็น skill Root นะไปอยู่ตรงนี้แทนส่วนอันนี้เป็น Curse Beam ซึ่งปกติเนี่ยจะอยู่แทนที่ Gut นะครับเป็นอันที่ 2 ก็เปลี่ยนไปอยู่อันท้ายแทนนะครับ Dark Matter นะครับทุกอย่างเปลี่ยนไอคอนหมดเลยยกเว้น Gut นะครับตรงนี้ ส่วนอันเนี้ยไอคอนยังเหมือนเดิมบวกกับเพิ่ม skill เวล85นะครับ Curse Trap อ๋อ มันไม่ใช่ skill เวล85ครับ แต่เป็นการย้าย Dark Matter เนี่ยไปอยู่เลเวล85แทน Curse Trap ก็จะได้ต้นๆเนาะ ก็เป็น skill ใหม่นะครับ อันนี้ถือว่าใหม่ เดี๋ยวเรามาดู Gust ก่อนดีกว่า นี่เอฟเฟกต์ใหม่นะครับ buff แล้วเป็นวงแบบอย่างนี้ แต่ก่อนมันจะเป็นวงโง่ๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเท่ขึ้นนะ แล้วก็รู้สึก ผมเข้าใจละ คือ skill เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อเรากดใช้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ มันจะนับ stack ใส่ตัวเรานะครับผม เห็นไหมมันจะมีทั้ง buff กับอันที่เป็น stack เนี่ย จะนับได้สูงสุด 10 stack นะครับผม เอ้ยไม่ใช่สูงสุด 7 stack นะครับ ซึ่งถ้าถึง stack ที่ 7 เนี่ยเราตีไปเนี่ยปุ๊บ มันจะทำ damage เพิ่ม 76 นะครับผม ก็คือไม่เป็น damage over time แล้วนะครับ แต่กลายเป็น skill ที่ buff กด buff ปุ๊บทำให้การโจมตีของเราต่อไปเนี่ย มันมี damage ซ้อนขึ้นมาเหมือนรองเท้าทีนาครับ ดูนะ ผมกดปุ๊บ มันจะเก็บ stack เนี่ย ยิ่งถ้า stack เต็ม 7 เนี่ยก็คือแรงที่สุดนะ แล้วมันจะมี damage ซ้อนเหมือนรองเท้าทีนานะครับ ดูนะครับ ตีปุ๊บ damage ปกติ 43 แต่เห็นไหมมี damage ซ้อนขึ้นมาเป็น 79 แบบเมื่อกี้นะครับผม อันนี้ผมมองว่ามันเปลี่ยนให้ออกแนวแบบเราต้องตีมากขึ้นนะ แต่ก่อนคือเราตีปุ๊บมันตี stack มันก็ทำ damage over time ได้ถึงเราไม่ได้ตี อันนี้นี่คือ buff แล้วนี่ถ้าไม่ได้ตีคือแย่ แต่ถึงได้ตีผมมองว่าแม่งไม่แรงขนาดนั้นนะครับสำหรับผมก็คือโดน nerf นะครับ ผมมองว่าอันนี้แย่ลงแย่ลง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าดีขึ้นในทางไหน เพราะจะใช้ฟาร์มมอนผมก็มองว่าไม่ใช่ จะใช้สู้คนผมก็มองว่าเจาะเกราะดีกว่ากับ root ดีกว่า หรือ Dark Matter ก็ดีกว่านะครับผม ต่อไปเป็น skill root นะครับผมที่เปลี่ยนไอคอนนะครับ เหมือนเดิมเลยก็คือเปลี่ยนเอฟเฟกต์โซ่ใหม่นะครับ แต่ก่อนจะเป็นโซ่สีเหลืองๆโง่ๆคราวนี้พอ Curse Root เนี่ยจะกลายเป็นโซ่สีแดงแทนแล้วครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Curse เลยแต่ก่อน root อะทุกอันเลยไม่ว่าไหนก็ตามอะมันจะเป็นโซ่เหลืองๆไว้ถ้าเป็น root แบบธรรมดาธรรมดาอย่างเมสจับหรือ Curse จับเนี่ยก็เป็นโซ่เหลืองๆตอนนี้เปลี่ยนเป็นโซ่สีแดงเปลี่ยนท่าไล่แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์มุมแต่ที่เหลือเหมือนเดิมหมดเลยก็คือ damage เท่าเดิมจับเท่าเดิมเหมือนเดิมเป๊ะนะครับผม Dark Matter ปั๊บ เปลี่ยนครับผมลูกบอลจากตอนแรกเป็นสีม่วงๆดำๆกลายเป็นสีแดงดำแล้วนะครับผมแค่นี้แหละที่เปลี่ยนหมดแล้วนะครับ สรุปก็คือ skill 2นะครับทุกอย่างเปลี่ยนรูปร่างหมดเลยแต่ที่เอฟเฟกต์เปลี่ยนไปจริงๆเนี่ยคือ Gust นะครับผมแค่นี้เนาะ ส่วน skill 1เนี่ยเปลี่ยนรูปร่างแค่อันเดียวนะครับผมส่วนอันนี้เวล85ที่เพิ่มมาใหม่ใช้รูปเดียวกับจับอันเก่านะครับส่วนเคียวไม่ได้เปลี่ยนรูปร่าง skill นะครับไอคอนเหมือนเดิมแต่ว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนนะครับผมกลายเป็นเคียวแบบนี้แทนนะสีแดงๆแล้วก็ดูคมขึ้นนะก็สำหรับผมส่วนตัวดูเท่ขึ้น ใช่ความเร็วเท่าเดิม damage เท่าเดิมแค่เท่ขึ้นครับเดี๋ยวผมอ่านก่อนแล้วกัน Curse Trap เนี่ยเขาจะบอกว่ามันจะโยนไปเป็นวงกลมนะครับเป็นบ่อ curse แล้วก็สร้างออกมาเป็นกับดักระยะ 2.5 เมตร ระยะเวลาที่ Curse Trap จะอยู่เนี่ยคือ 4 วิ ถ้าใครที่เหยียบเนี่ยแล้วเป็นศัตรูเนี่ยจะ slow นะครับผม 10% แล้วก็จะติด curse เนี่ยทุกๆ 1 วิ สรุปคือถ้าเราโยนแล้วถ้าผมคิดไม่ผิดนะ ลองเอาชิบหายอ๋อโอเคเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวขอดูเอฟเฟกต์ก่อน เท่ไหมเท่อยู่นะ ผมว่าสวยอยู่ดำมิดเมี่ยมติดสนิทเลย เดี๋ยวมาลองดูนะ เขาบอกว่าจะติดเอฟเฟกต์อาจจะติด curse เนี่ยทุกๆ1วิ ถ้าโยนไปปุ๊บติด1 stack 2 stack 3 stack 4 stack เฮ้ยมันโอเคว่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันโอเคนะ มันเอาไปเล่นแบบ small scale เนี่ยก็อารมณ์เหมือนหยอดไปปุ๊บก็ติด stack คล้ายๆกับเคียว ปกติเนี่ยเวลาเล่น small scale เนี่ย curse เนี่ยจะเล่นเป็นเคียวอันนี้นะครับที่ปาแล้วติด stack แต่คราวนี้ทำให้สามารถแบบเล่นเป็น curse trap ได้เหมือนกันเพราะก็ปาแล้วติด stack เหมือนกันแล้วก็เป็นหมู่นะครับผมก็คือปรับให้มี 2 รูปแบบในการเล่น small scale แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนดีกว่ากันวะอันนี้เดี๋ยวต้องไปลองของจริงมานะครับแล้วก็รอดู meta ว่าอันไหนจะดีกว่ากัน ระหว่างแบบเวลาเราเล่นเราจะใช้เคียวเหมือนเดิมหรือว่าจะใช้อันนี้นะ curse อันแรกรูปร่าง skill เหมือนเดิมนะครับ damage เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย ปั๊บกลายเป็นท่าไล่อย่างนี้แทนแล้วเอฟเฟกต์ curse ก็เปลี่ยนครับแต่ปกติจะเป็นหัวกะโหลกอันแดงๆอ้าปากพังงาบพังงาบคราวนี้ก็เป็นเหมือนแบบอุ้ยแล้วเวลาระเบิดมันมีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยนะแต่ก่อนระเบิดมันก็แบบเป็นเอฟเฟกต์แบบผงกระจายแบบเฉยๆแต่คราวนี้เอฟเฟกต์ระเบิดมันเป็นรูปกะโหลกละดูใหม่นะควงปุ๊บไล่ใส่จะเป็นหัวกะโหลกแดงๆแบบนี้นะครับเป็นเหมือนรูปภาพ 2D แล้วก็ระเบิดเป็นอย่างนี้นี่คือที่เปลี่ยนนะก็คือเอฟเฟกต์เหมือน damage เท่าเดิมครับการใช้เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนท่าไล่กับเปลี่ยนเอฟเฟกต์เฉยๆ Great Curse เปลี่ยนไอคอนด้วยครับผมเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนไอคอนไปเลยนะแต่เอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับไล่แล้วติด curse ระยะเวลาเท่าเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะแค่เอฟเฟกต์น่าจะเปลี่ยนลองดูครับเอฟเฟกต์เปลี่ยนครับกลายเป็นบ่ออย่างนี้ไปแทนละเฮ้ยเท่ขึ้นนะผมมองว่าเท่ขึ้น โอเคไอคอนก็สวยขึ้นครับ นี่ดีดีดีปรับไอคอนใหม่เยอะๆเปลี่ยนทั้งไอคอนเปลี่ยนทั้งความสามารถ skill แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยอันนี้ Demonic นี่คือเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะเปลี่ยนชื่อ skill ด้วยปกติเนี่ยมันจะเป็นวางบ่อวงกลมๆใหญ่ๆนะครับแล้วก็ตัดทิวอย่างที่ผมเคยทำไปนะครับแต่คราวนี้มันเป็นอย่างนี้ครับปล่อยไปเป็นเส้นตรงแล้วไม่ใช่วางบ่อแล้วปล่อย อาจจะเป็นผีออกไปนะครับเมื่อปล่อยแล้วจะติด fear นะครับดันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมต่อไปเป็น Light Curse นะครับผม Light Curse ก็ไอคอนไม่ได้เปลี่ยนนะครับไอคอน skill เหมือนเดิมแต่ว่าเอฟเฟกต์น่าจะเปลี่ยนนะแต่ความสามารถไม่เปลี่ยนความสามารถรู้สึกเหมือนเดิมนะก็คือลบ buff เหมือนเดิมตัด damage เหมือนเดิมทำ damage เหมือนเดิมหมดเลยแต่ว่าที่เปลี่ยนน่าจะเป็นแค่เอฟเฟกต์อย่างเดียวแล้วก็รูปร่างตัวมันนี่แหละที่เปลี่ยนไอคอนใช้รูปเดิมนะครับมาดูกัน นี่ไงเอฟเฟกต์เปลี่ยนใบมีดเท่ขึ้นนะใบมีดของอันเก่านี่คือแบบทุเรศมากเลย <laughs> อันนี้ใบมีดเท่ขึ้นครับใบมีดเท่ขึ้นโอเคต่อไปเป็น Curse Skull นะครับผมไอคอนไม่เปลี่ยนนะครับความสามารถไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ว่าจะเปลี่ยนไหมแต่ผมเดาว่าเปลี่ยนเพราะว่ารูปร่างมันเปลี่ยนแล้วเอฟเฟกต์มันก็ทำใหม่แบบยกเซตขนาดนี้ผมเลยเดาว่า curse อันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนไม่น่าจะใช้เอฟเฟกต์อันเก่ามาลองดูนะครับปั๊บ โอเคเปลี่ยนครับที่เปลี่ยนก็คือหัวกะโหลกนะครับใหญ่ขึ้นหัวกะโหลกที่วนเนี่ยใหญ่ขึ้นแล้วก็ วงเหมือนเดิมนะวงไม่เปลี่ยนวงสีเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่กะโหลกเองอันนี้เปลี่ยนน้อยนะครับ ต่อไปเป็น Damnation นะครับไอคอนไม่เปลี่ยนความสามารถไม่เปลี่ยนเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ว่าเปลี่ยนไหมถ้าลายเปลี่ยนครับแต่ก่อนจะเป็นแบบควงเร็วกว่านี้อันนี้ควงคาถาช้าลงนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ระหว่างไล่เนี่ยก็เปลี่ยนแต่ก่อนคือมันไม่มีแบบไอ้วงดำๆมืดๆหมุนๆอย่างนี้นะมันไม่มีแต่ก่อนแบบจะเป็นแบบโล่งๆเลยอันนี้คือสวยขึ้นนะเดี๋ยวมาดูตอนปล่อยเป็นไงอ่ะ ว่าตอนปล่อยก็เปลี่ยนครับ อันนี้เปลี่ยนเป็นเหมือนแบบระเบิดอะระเบิดออกมาแบบตู้มอะแต่อันเก่าจะเป็นแบบเหมือนแบบมีวงแบบวงกลมๆลงมาเฉยๆไม่ได้แสดงเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับ Shadow Caller ซึ่งผมเอาเสื้อมาเสื้อเดียวด้วยคือเสื้อเหล็กนะครับไอคอนไม่เปลี่ยนนะครับ ความสามารถก็ไม่เปลี่ยนใช้ไอคอนเดิมความสามารถเดิม มาดูเอฟเฟกต์ว่าจะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวรอดูของเสื้อเหล็กนะครับ มา ปั๊บ ไม่เปลี่ยนว่ะ เอ้ยเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตอนทุบ แต่ว่าไอ้รูปคนที่ทุบอะไม่เปลี่ยนเป็นแบบคนใส่ชุดเกราะเหมือนเดิมเลย มาครับมาลองดูต่อ อันนี้ผมใส่เสื้อหนังเรียบร้อยนะ มา ไม่เปลี่ยนว่ะ อันนี้เหมือนเดิมเลย อันนี้เหมือนเดิมจริงผมจำได้ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน อ่ะต่อไปเป็นเสื้อผ้านะ ผมใส่เรียบร้อยแล้วมา ไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมเลย คือมีแค่เหล็กนะที่เปลี่ยนเหล็กกับเปลี่ยนแต่ที่เหลือไม่เปลี่ยนเลยอ๋ออันนี้ผมเพิ่งเห็นครับเอฟเฟกต์สัตว์แกะนะครับผม นี่แต่ก่อนมันจะเรืองแสงสีเขียวอย่างเดียวตอนนี้เนี่ยมันมีแสงหิ่งห้อยมาบินรอบๆแล้วนะไอสำหรับสัตว์ enchant นะครับที่เป็นของแกะนะนี่อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้มองง่ายขึ้น ไฟสตาร์นะครับเปลี่ยนรูปร่างครับหันหัวลงแล้วก็ทำโมเดลตรงหัวมันใหม่เนี่ยเป็นเหมือนมีแบบมีเหล็กมาคุม อันนี้ดูดีขึ้นนะ ต่อไปเป็นเกตไฟนะครับเปลี่ยนรูปร่างไม่พอครับเปลี่ยนชื่อด้วยครับผม แล้วก็ รูปร่างดูไม่ค่อยต่างกับไฟอันแรกเท่าไหร่ ไม่รู้จะพูดอะไร Inferno นะครับเปลี่ยนรูปร่างใหม่นะครับผม ต่อไปเป็น Wi-Fi ครับเปลี่ยนรูปร่างใหม่เช่นกันแล้วหันหัวลงนะครับบิมก็เปลี่ยนรูปร่างใหม่เบสซิ่งก็เปลี่ยนรูปร่างใหม่ ดอซองไม่เปลี่ยนครับมีแค่ดอซองที่รูปร่างไม่เปลี่ยนนะ อันนี้รูปร่างไม่เปลี่ยนนะครับ นี่ก็ไม่เปลี่ยน ไม่ใช่รูปร่างดิพูดผิดเขาเรียกไอคอนไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนทั้ง3อันเลย แต่ว่าเอฟเฟกอาจจะเปลี่ยน เดี๋ยวรอดูนะครับ ดูว่าเอฟเฟกเปลี่ยนไหมโอเค เปลี่ยนท่าไล่ครับ อุ้ยเอฟเฟกก็เปลี่ยน เนี่ยดูลูกไฟดิ ลูกไฟมันดูคมขึ้น เห็นปะมันดูแบบออกไปแบบปิ้ว และเอฟเฟกไฟเผาก็เปลี่ยน อันนี้นี่เห็นชัดขึ้นนะ แต่ก่อนเนี่ยเอฟเฟกไฟเผานี่คือแบบจางมาก เผาแบบเหมือนไม่เผาไม่เห็นเอฟเฟกเลย ตอนนี้ดูเอฟเฟกไฟเผาครับ เห็นไหม มันดูเห็นชัดเลย อารมณ์เหมือนบ้านโดนไฟไหม้ครับ เนี่ยแบบที่ตัวมอน ดูสังเกตที่ตัวมอนนะ เท่ขึ้น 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 เดี๋ยวผมตีให้ดูนะ จิ้ว เนี่ยมันดูมันปัดคาถาปุ๊บ ปัดซ้าย ปัดขวา แต่ก่อนท่าตีมันธรรมดามันจะเป็นแบบเหมือนเหวี่ยงคาถาไปข้างหน้า เปาะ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 คราวนี้แบบมีแบบ action ใหม่ก็คือปัดซ้ายปัดขวาอะไรอย่างงี้ มาดูเอฟเฟกต์วงไฟก่อน เอ้ย อันนี้เท่ขึ้น อันนี้เห็นชัดขึ้น ผมมองว่าเท่ขึ้น เพราะมันเห็นชัดขึ้น เนี่ย ดูแบบเหมือนไฟนรกอะแบบอุกกาบาตตกลงมาใส่พื้นดินอะไรอย่างงี้ เรามาลองเผาดูดีกว่า นี่ครับผม เอฟเฟกต์ไฟไหม้ ดีขึ้น ดีขึ้น patch นี้ดีว่ะ patch นี้ดี มาครับ ปั๊บ โอ้โห อันนี้ผมว่าน่าเกลียดขึ้นนะ มันดูไม่เท่เอาซะเลยอะ มัน มันเหมือนอะไรไม่รู้อะ <laughs> อันเก่าเท่กว่าครับอันนี้ผมมองว่าแบบเก่าดีกว่าดูดิ เนี่ยมันดูธรรมดามากเห็นไหมเดี๋ยวเราขอดูลูกใหญ่หน่อยอ่ะมาดูลูกใหญ่ครับปิ้ว โอ้โหแม่งลูกใหญ่กับลูกเล็กแม่งดูแม่งไม่เห็นความต่างเลย หมายถึงแบบเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์ไม่เห็นความต่างเลยเนี่ยอันนี้คือลูกเล็กนะเนี่ยดูลูกเล็กอันประมาณนี้ดูลูกใหญ่นะ เนี่ยมันใหญ่ขึ้นนิดเดียวเองแต่ว่ารูปร่างเหมือนเดิมอันนี้คือต่อไปมาเป็น skill 2รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น skill 2อันใหม่นะครับผมมันบอกว่าเวลาเราใช้ใส่ไปเนี่ยมันใส่ใครก็ได้นะครับได้ทุกคนเลยได้ทั้งพันธมิตรได้ทั้งตัวเราเองแล้วก็ได้ทั้งศัตรูครับหลังจากใส่เสร็จเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์แบบเมื่อกี้ครับ 1.6 วิมันจะระเบิดออกมาสร้าง damage ถึง800นะค่อนข้างเยอะแต่เขาบอกข้างล่างว่าถ้าหากว่ามันเป็นศัตรูเนี่ยศัตรูที่ว่าเนี่ยผมเดาว่าน่าจะหมายถึง player นะมันจะโดน damage ทันที247นะครับก็คือไม่ต้องรอระเบิดใส่ปุ๊บได้โดนทันทีผมขอลอง อ๋อไม่ต้องเป็น player นี่หว่าเป็นมอนก็โดนครับเมื่อกี้ผมเห็นละมอนมันเลื่อนรถเลยกดใส่ปุ๊บเลื่อนรถเลย แต่ถ้าเป็นเพื่อน ก็ต้องรอระเบิด เนี่ยเงี้ยถึงจะทำ damage get ไหม แต่ถ้าเป็นศัตรูกดปุ๊บทำ damage เลย100แล้วก็ระเบิดอีก300อะไรประมาณนี้แค่นี้แหละต่อไปเป็นกำแพงไฟนะครับผมไอคอนไม่เปลี่ยนครับความสามารถก็ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมขั้นกำแพงแล้วศัตรูข้ามไม่ได้แล้วก็ fear นะครับผมแต่ถ้าเป็นม็อบจะมีผลแค่ครั้งเดียวแต่ว่าที่เปลี่ยนเนี่ยเดาว่าเอฟเฟกต์น่าจะเปลี่ยนมาดูเอฟเฟกต์ครับ เปลี่ยนครับเอฟเฟกต์แบบ มันมีไฟนองพื้นด้วยแล้วอะตรงเนี้ยก็ดูเท่ขึ้นนิดนึงนิดนึงแค่นิดเดียวเปลี่ยนไม่เยอะลองดูครับว่าศัตรูติด fear เปลี่ยนไหม เดินมาปรับไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมเลย อ๋อเอฟเฟกต์ไฟเผาเหมือนเดิมโอเคประมาณนี้ครับต่อไปเป็น fireball นะครับผมอันนี้เปลี่ยนรูปร่างนะครับไม่ใช่เปลี่ยนรูปร่างเขาพูดเปลี่ยนไอคอนเอฟเฟกก็น่าจะเปลี่ยนผมเดาไอคอนเปลี่ยนเอฟเฟกก็น่าจะเปลี่ยนด้วยแล้วก็ความสามารถไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมครับก็คือทำ damage แล้วจากนั้นก็ติดเผาเรื่อยๆมาดูเอฟเฟกก่อนครับ เปลี่ยนนะครับดูเป็นเหมือนไฟที่แบบเป็นประทัดพุ่งออกไปแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นลูกบอลโง่ๆอันนี้ก็ดูดีขึ้น มาดูตอนมันโดนศัตรู โอเคอารมณ์เหมือนแบบเป็นลูกระเบิดไฟกิ้งออกไปนะครับผมเปลี่ยนเอฟเฟกที่เปลี่ยนมานะให้ดูเหมือนลูกระเบิดไฟ wave นะครับความสามารถไม่เปลี่ยนรูปร่างไอคอนไม่เปลี่ยนแต่เอฟเฟกอาจจะเปลี่ยนเดี๋ยวมาลองดูกันเอาแล้วนะครับปิ้วเปลี่ยนครับไฟดูสมจริงมากขึ้นแต่ก่อนมันจะเป็นแบบเหมือนแสงสีส้มออกมาแบบกระจายกระจายโง่ๆแต่คราวนี้มันดูเป็นไฟมากขึ้นลองดูนะ เห็นไหมเพราะว่ามันมีสะเก็ดตามพื้นตกด้วยแล้วก็แบบรูปร่างไฟเนี่ย texture มันละเอียดมากขึ้นนะครับArtillery นะครับผมไอคอนไม่เปลี่ยนความสามารถก็ ไม่เปลี่ยน เหมือนเดิมครับก็คือปล่อยเผาทำ damage เรื่อยๆผมขอลองกับหมูก่อนแล้วกัน โอเคท่าเปลี่ยนครับ โอ้อันนี้มัน โอ้โหมันแบบ มันอารมณ์เหมือนอยู่บนเครื่องบินแล้วแบบยิงกระสุนออกมาแบบอย่างนั้นอารมณ์แบบประมาณนั้นเลยนะแล้วก็ไฟที่ติดบนพื้นเนี่ยเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์ไฟที่ติดบนพื้นสวยขึ้นนะครับเดี๋ยวมาลองดูมันไหม นี่เป็นเส้นอย่างนี้ยิงปัง ปกติมันจะเป็นไฟแบบย้อยลงไป drop ใส่หัวครับแต่คราวเนี้ยมันไม่ใช่เป็นแบบย้อยลงไป drop แล้วคราวนี้มันเป็นแบบยิงออกไปตรงๆเลยประมาณนั้นอ่ะต่อไปเป็น E มั่งครับอันนี้นะครับของไฟ Staff นะครับความสามารถนะครับถ้าเรายิ่งไล่นานมันจะยิ่งได้ damage เยอะขึ้นปกติมันคือเป็นแบบว่ามันไล่เท่าไหน damage มันก็เท่านั้นนะครับแล้วมันต้องไล่แบบตามที่มันกำหนดด้วยแต่คราวเนี้ย 0.5 วิอ่ะมันก็ปล่อยได้แล้วนะมันไม่ต้องรอแบบ2วิแบบแต่ก่อนแล้วนะเพราะเขามี damage มาให้เลยเนี่ยถ้าเราปล่อยตอน 0.5 1,300 ปล่อยตอน1วิก็คือความสามารถเปลี่ยนครับไอคอนไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ก่อนดูว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนไหมเอ้ยอันนี้มันสามารถแบบปล่อยแบบ AOE ได้เลยผมลองปล่อยดู เฮ้ยมันหันได้ด้วย เอ้ย เดี๋ยวขออีกทีมันหันได้ด้วยมันหันได้ด้วยมันไม่ได้เปลี่ยนแค่แบบมันปล่อย AOE ได้แล้วกดแบบล็อกเป้าได้ปะ ไม่ได้ตอนแรกเนี่ยมันเป็น skill target นะครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่ skill target ละมันกลายเป็น skill AOE แทนแล้วก็มันสามารถปล่อยตอนไหนก็ได้เมื่อเราเริ่มชาร์จเราปล่อยได้ทันทีแต่ว่าถ้าเรายิ่งชาร์จนานเนี่ยมันยิ่งแรงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปล่อยแบบ target ให้ดูนะ เนี่ยมันปล่อยมันเลือก target ไม่ได้แล้วอ่ะมันให้เราหันเอาครับแล้วก็ knockback ศัตรูด้วยนะนิดนึงตอนโดนนะครับเนี่ย ดูเป็น AOE ด้วยแล้วก็ยิ่งชาร์จนานยิ่งแรงเลือกได้ไม่จำเป็นต้องปล่อยนานๆแบบแต่ก่อนละสรุปคือมีแค่ W ครับที่เปลี่ยนความสามารถไปเลยW อันแรกด้วยที่เปลี่ยนความสามารถไปเลยอันอื่นความสามารถเหมือนเดิมหมดแค่ทำให้เอฟเฟกต์มันสวยขึ้นนะครับผมแล้วก็ ulti ไฟ Staff นี่อันนี้คือที่เปลี่ยนก็แบบที่ผมใช้ให้ดูนะต่อไปเป็น Great Fire Staff นะครับผมที่ไม่ได้ชื่อ Great Fire Staff แล้วนะครับเปลี่ยนชื่อไปเลยชื่อมันเนี่ยอ่านว่า Wrath โอเค Wrath นี่ผมออกเสียงชัดสุดแล้วนะมันแปลว่าความโกรธครับก็ ไอคอนไม่เปลี่ยนนะความสามารถก็ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมเลยแต่เอฟเฟกต์อาจจะเปลี่ยนมาดูกัน โอเคเอฟเฟกต์เปลี่ยนครับสวยขึ้นสวยขึ้นนิดนึงเพิ่มควันขึ้นมาแต่ก่อนคือมันไม่มีควันแต่คราวนี้คือแบบเวลาระเบิดเนี่ยมันมีควันออกมาแล้วก็มีเสียงไฟ ซาวเสียงก็เปลี่ยนดูนะเนี่ยตอนไฟบนพื้นมีควันออกมาด้วยเห็นปะแค่นี้แหละ Inferno ไอคอนไม่เปลี่ยนความสามารถเปลี่ยนนี่หว่าเดี๋ยวมันจะใบ้ ด้วยเหรอ ผมขอลอง แต่มันบอกว่ามีผลเฉพาะกับไอ้นี่นี่หว่า player มันต้องไปลองกับใครวะเนี่ยแม่งไม่มีศัตรูให้ลองด้วย ขออีกทีนึงขออีกทีนึง ลองดูนะ เนี่ยใบละอ๋อมันต้องใช้ไปสักพักหนึ่งมันถึงใบ แต่ว่ามันผมไม่รู้มันใบอะไรอ่ะผมต้องเป็นคนโดนเองอ่ะ ผมไม่เข้าใจคือมันเขียนแค่ใบอย่างเดียวแต่ผมรู้สึกเหมือนมันจะไม่ได้ใบ skill แบบ เหมือนมันจะไม่ได้ใบทุก skill อ่ะผมไม่แน่ใจมันคือใบอะไรอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปลอง patch จริงแล้วกันนี่ผมไม่แน่ใจจริงๆสรุปก็คือ Inferno เปลี่ยนความสามารถนิดหน่อยนะครับเอฟเฟกก็เปลี่ยนไอคอนไม่ได้เปลี่ยนนะครับต่อไปเป็นWi-Fi Star นะครับไอคอนไม่เปลี่ยน ความสามารถไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมเอฟเฟกอาจจะเปลี่ยนมาลองดูกัน ปิ้ว โอ้โหเอฟเฟกเปลี่ยนมันกลายเป็นเหมือนแบบลูกบอลแบบ ลูกบอลลาวาแต่ว่าโดยรวมแล้วสำหรับผม มันดูไล่ช้ากว่าเดิมต่อไปเป็น Brimstone ครับ ไอคอน ไม่เปลี่ยนความสามารถ ไม่เปลี่ยนแต่ damage มัน 2009 เลยเหรอวะ 8.3 เนี่ยผมเพิ่งรู้ว่า Brimstone มัน damage แรงขนาดนี้นะนี่เป็น ulti ที่ damage แรงที่สุดในเกมแล้วเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย มาดูครับไอคอนไม่เปลี่ยนที่เปลี่ยนคือหน้าตาของอาวุธนะครับผมกับคือจริงๆหน้าตาอาวุธแม่งเปลี่ยนทุกอันแหละหน้าตาอาวุธเราอย่าไปสนใจมันเลยเพราะว่ามันเปลี่ยนทุกอันเลยผมไม่รู้จะพูดทำไมในเมื่องั้นก็เปลี่ยนทุกอันอยู่แล้ว ความสามารถกับไอคอนไม่เปลี่ยนมาดูเอฟเฟกต์ เดี๋ยวนะ โอเค ตอนนี้ที่เห็นว่ามันเปลี่ยนนะคือมือแต่ก่อนเนี่ยมือมันจะไม่ได้ชูขึ้นอย่างนี้แต่ก่อนมือมันจะแบบ ดันไปข้างหน้าแล้วไล่ออกมาคราวนี้กลายเป็นใช้มือชูขึ้น แล้วก็วงที่รอเนี่ยสวยขึ้นอุกกาบาตเปลี่ยนนะครับตอนตกลงมาก็เปลี่ยนแล้วหลังจากตกลงมาก็มีเอฟเฟกต์แบบขี้เถ้าเปลี่ยนก็คือสวยขึ้นต่อไปเป็น Blessing ครับความสามารถเหมือนจะเปลี่ยนนะเนี่ยความสามารถมันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันเพิ่มความสามารถนะครับมันจะอารมณ์ประมาณคล้ายๆบาดอนคือบาดอนเนี่ยเวลาที่ศัตรูอยู่ในฝนเนี่ยแล้วศัตรูเดินออกจากฝนเนี่ยมันก็ยังติดเอฟเฟกต์ฝนอยู่นิดนึงซึ่งตอนเนี้ยไอ้ Blessing เนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะครับต่อให้ศัตรูเดินออกจากวงไฟแล้วเนี่ยมันก็จะยังติดเอฟเฟกต์อยู่นิดนึงผมจะตีน้องทีนึงเพื่อไม่ให้น้องขยับนะครับเพราะน้องมันเดินไปทั่ว เฮ้พอน้องอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการละไล่ใส่ไปเลย ปึ๊บน้องติด damage แล้วพอเดินออกเห็นไหมครับเดินออกก็จะยังโดน damage อยู่ประมาณแบบวิหนึ่ง ก็ดีขึ้นดอซองนะครับไอคอนไม่เปลี่ยนหน้าตาอาวุธก็ไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมเลย ต่องั้นเราจะมาดูสิ่งสุดท้ายที่อาจจะเปลี่ยนคือเอฟเฟกต์มันอาจจะเปลี่ยนเดี๋ยวลองดู อ๋อ sound effect เปลี่ยนครับแต่ก่อนมันจะเป็นเสียงเหมือนแบบนกฟินิกซ์อะเหมือนกันเป็นเสียงแบบนกฟินิกซ์แบบมีเสียงแบบฟิวเงี้ยแต่คราวนี้จะเป็นเหมือนนกร้องเอฟเฟกต์ sound เสียงเปลี่ยนแต่เอฟเฟกต์รูปร่างอะไม่เปลี่ยนไอคอนก็ไม่เปลี่ยน ตัวอาวุธก็ไม่เปลี่ยน แต่ผมอยากเห็นท่า Eternity ของดอซองว่ะว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นลูกกลมๆอ่ะมันไม่ได้เป็นคาถาไฟแบบอันนั้นนะมันอาจจะไม่ได้ยิงจิ้วๆผมลองดู อ๋อมันเป็นอย่างนี้เลยมันแบบจับสองมือปล่อยเลยแต่ถ้าเป็นไฟมือเดียวมันจะจับมืออีกข้างนึงปล่อยโอเค ก็หมดแล้วครับรวมๆก็มีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอีก2อาวุธที่เปลี่ยนแบบนี้นะครับก็คือเปลี่ยนทั้งรูปร่างเปลี่ยนทั้งเอฟเฟกต์นะครับก็คือ Nature กับ Holy นะแต่ว่ารอบนี้ผมเอาแค่2อันก่อนคือ Curse กับไฟเพราะว่ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวนะครับก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารอชมนะครับ
That, or will you fucking fight back? Or will you fucking